สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เปิดภาพ หนุ่มหน้าสวย วัย สิบเก้า ชาวญี่ปุ่น น่ารักสดใส ผู้หญิงต้องหลีกทางให้ เปิดภาพหนุ่มหน้าสวย วัย สิบเก้า ชาวญี่ปุ่น น่ารักสดใส ผู้หญิงต้องหลีกทางให้ จนใครหลายคนคิดว่าเป็นผู้หญิงแท้ๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของหนุ่มน้อยรายหนึ่ง วัย สิบเก้า ชาวญี่ปุ่นนามว่า อิเดกามิ บากุ ซึ่งมีหน้าตาสวยหวาน จนใครหลายคนคิดว่าเป็นผู้หญิงแท้ๆ เพราะมีรูปลักษณ์งดงาม ยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก สำหรับบากุเป็นที่รู้จักครั้งแรกในปี สองห้าหกหนึ่ง เคยเข้าร่วมประกวดหนุ่มหน้าสวย จูโนซูเปอร์บอยของญี่ปุ่น และรูปลักษณ์ของเขาก็จับตาผู้คนจำนวนมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้ชนะในการประกวดครั้งนั้น แต่ความสวยของหนุ่มคนนี้ก็สร้างความฮือฮาอย่างมากในญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมถึงในประเทศอื่นๆ ทั้งนี้บากุได้ประกาศตัวว่าตนเองเป็นบุคคลไร้เพศ และได้ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นกลางทางเพศที่งดงามที่สุดในโลก ซึ่งความงามของเขาทำให้ผู้คนมากมายกลายเป็นแฟนคลับ และคอยติดตามเขาคนนี้มากกว่า สี่แสน คนเลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ